กันเยอะมากๆเลยนะคะ
ยืดเด็กยืดเด็กยืดเด็กส่วนใหญ่งานอเมริกาจะออกเด็กโตนิดนึงนะลูกค้าถ้าถ้าใครเคยเล่นนะเคยเล่นเคยเปิดงานอเมริกาเปิดปกติส่วนใหญ่จะออกไซส์เด็กโต
หรือคุณผู้หญิงที่เป็นสไตล์
นะ
วาย ทู เค สายฝอก็จะเล่นรุ่นรุ่นนี้นะเพราะว่ามันจะเป็นเสื้อแบบแนวสไตล์แบบรัดรูป
เออ รัดรูป
baby tee หน่อยลูกค้า
เออ baby tee วาย ทู เค ใส่แบบพอดีตัว
มา
แต่จริงๆก็มีตัวเสื้อยืดผู้หญิงเหมือนกันนะเสื้อยืดผู้หญิงงานอเมริกาก็มีแล้วก็เสื้อยืดผู้หญิง
มาเลยมาเลย
oversize นะคะอาจจะสวยก็ได้เดี๋ยวรอดูรีวิวได้เลยอาจจะสวยแบบเหมือนงานงานผู้ชาย
ตอนนี้ยังเปิดไม่หมดเลย
จริงรหัสมาเยอะมากพี่ รหัสมาเยอะมาก เขาจะซอยย่อยแบบเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมาด้วยแต่ว่ายืดเด็กอันนี้เบอร์อะไรน้องแนนเบอร์หนึ่ง
มา เบอร์หนึ่งสามสามหนึ่งเลย้นี่ค่ะสามสามหนึ่ง
ยืดเด็กเหรอแน่นแล ว แกมันเป็นเบอร์หนึ่งเหรอดูหน้ากระสอบนี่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  นี่อะไรนี่อะไรนี่ อย่างนี่
มา
กำลังจะเปิดงานเสื้อยืดเด็กค่ะพี่อยู่ด้านหน้านี้เลยเป็นเสื้อยืดเด็กสามสามหนึ่งเบอร์หนึ่งว่างอยู่ใช่ไหมน้องแนน มีลูกค้าจองมาแล้วบางส่วน
สามสามหนึ่งนะคะสามสามหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้รุ่นนี้นะคะ โชว์ได้จ้ะโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย สามสามหนึ่ง มีมาห้าลูกลูกค้าเดี๋ยวเช็คให้ว่าตอนนี้ว่างกี่กระสอบ
แมน ค่ะสามสามหนึ่ง
นี่ เสื้อยืดเด็กนะคะเขาใช้ว่าเสื้อยืดเด็กนะลูกค้าก็จะเป็นไซส์เด็กโตหน่อยนะคะไซส์เด็กโตหน่อย
ตอนนี้ ว่างลูก ใหม่สองลูกและรีวิวอีกหนึ่งลูกค่ะ
เอ อลูกค้านะคะ มาเลยวางใหม่สองรีวิวหนึ่งค่ะลูกค้าค่ะไซส์มันก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้นะคะ
<laughs> จะบอกแล้วว่า
ไซส์แนวแบบ
Baby Tee ได้
เข้ารูปอืม
วาย ทู เค ได้ เออ
เอาไปใส่แบบเป็นแนว วาย ทู เค ได้เลยอ่ะลูกค้า
ตัดขอบ
นะคะ
สับเวสับเวป้ายสับเว ป้ายสับเวเลยนะจะเป็นสไตล์เด็กโต
นี่ Red Devil
นิดนึ งเออ Red Devil ค่ะ ก็ไปลุ้นลายสกรีนเท่ๆราคาเท่าไหร่ตัวนี้สี่สิบห้ากิโลอันนี้เบอร์หนึ่งนะพี่
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งผ้ามันจะสดลายสกรีนมันจะชัดหน่อยนะคะก็จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยนะคะ นี่เลย งานจะแบบถ้าผู้หญิงผู้หญิงใส่ก็จะเข้ารูปนะคะลูกค้า
ใช่ใช่ บางคนก็เอาไปตัดขอบกับงานตัวนี้นี่แหละนะคะเออเอาไปตัดขอบกับงานตัวนี้นะลูกค้านะก็กลายเป็นส้ไตล์แบบเนี้ย
นี่ ใช่แล ว
สุดเท่ พวกเก้าศูนย์ แปดศูนย์
นี
นะคะวินเทจเออไปลุ้นได้ไปลุ้นได้นะคะก็
่
ไซส์อยู่ประมาณนี้นะไซส์อยู่ประมาณนี้ลูกค้าเป็นไซส์เด็ก
ว้าย กิลเดนอันนี้กิลเดนกิลเดน
เฮ้ยแดบ โย <laughs> โยได้ประมาณกี่ตัวน้องแนนตัวนี้
โอ้โหอันนี้
อาจจะอยู่ประมาณเกือบสี่เกือบสี่ร้อยอ่ะพี่
โอ้โหลูกค้ามันได้เยอะอ่ะใช่
สามร้อยกว่าสามร้อยกว่าสี่ร้อยอ่ะพี่
เสื้อยืดปกติมันประมาณสองร้อยอ่ะอันเนี้ย
อืม
ไซส์มันเล็กลงไปอีกมันอัดได้เยอะอีกนะคะนี่ สวยมาก
นะคะแล้วก็สีสดๆทั้งนั้นเลยมีติดแขนยาวนิดนึง มีติดแขนยาวนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะ
นี่อุ้ยอันนี้ทรงสวย ทรงเข้ารูปนะคะทรงสลิมเข้ารูป
เฮ้ย ต้องเช็คดีๆเผื่อเผื่องานเด็กเผื่องานเด็กมีออกแบบปังๆ ต้องเช็คดีๆงานเด็ก
ฝรั่งเขาตัวใหญ่
ใช่เด็กฝรั่งเขาตัวใหญ่นะพี่อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามาจากเป็นงานอเมริกา
สวย
เด็กฝรั่งเขาตัวใหญ่ค่ะเขาแดดแสงแดดเขาต้องเรียกว่าแถวบ้านเขาอะฟ้ามันอากาศเย็นฟ้ามันครึ้มไงเขาก็เลยแบบว่ายืด
นะ มา
ไซส์
ตัวสูงสังเคราะห์แสง
นี่
มันจะตัวใหญ่เขากินนมกินชีสเยอะไม่ได้กินข้าว
มัน จะเทียบกับเทียบกับไซส์ไซส์แปดสิบเก้าสิบงานญี่ปุ่นมาได้
ปังเยอะเออ ขนมปังเบอร์เกอร์ชีสสเต็กเขาไม่ได้กินข้าวเหมือนเรานะจ๊ะไม่ได้กินแจ่วนะจ๊ะ
งาน
เฮ้ย
เอามีติดแขนยาวมีติดแขนยาวนิดหน่อย
เนี่ยรอดูรอดูสีดำหรือว่ารอรอดูสีดำตัวนี้ก็แน่เลยจอแด
อันนี้จอแด
น
นจอแดนจอแดนนะคะ
จอแดน
จอแดน
มีทั้งแขนแขนสั้นแขนยาวนะลูกค้านะคะมีหลายไซส์ด้วยนะคะ S M L X L นะแวนแหมแฮ่แฮ่
อันนี้ วาย ทู เค เวอร์ดูดิ สไตล์ วาย ทู เคมากเลย
อย่างที่บอกอ่ะลูกค้าไอไอแนนไอแนนทาบตัวให้ดูเลยนะ อ่ะแวนจ้ะ
แวนอุ้ยสวย
เอาไปเป็นสไตล์แบบ baby tee ใช่ไหมแนน
นี่ใช่แล้วใช่แล้ว
สไตล์ เก้าสิบได้
ใส่กับกระโปรงยีนกางเกงยีนได้เลย
เออ โชว์ได้เลยโชว์ได้เลยนะคะแขนสั้นแขนกูดแขนยาวนะคะผสมผสมไปนะลูกค้าราคา หกพันห้าร้อย บาท
โอ
สี่สิบ้ห้ากิโลค่ะพี่ สี่สิบห้ากิโล นะคะ นี่ ดี ซี ดี ซี
ส่วนใหญ่งานสกรีนเยอะเลยลูกค้า
เดี๋ยว เนาะ ส่วนใหญ่เน้นแบบลายสกรีนเท่ๆ
ใช่อุ้ยสีเขียว
เอ้ยตาตาวอี่
สีเขียว น นะคะ มีไหมโชว์แบรนด์โชว์แบรนด์ได้เลยนะโชว์แบรนด์ได้เลยลูกค้า นี่ค่ะสีชมพูอันนี้เขามีแบบ เสื้อยืดเนาะหลากหลายสีหลากหลายโทนมากเลยอะ
ใช่
ลูกค้า
ถ้าของผู้ใหญ่เท่าไหร่คะของผู้ใหญ่หรอ
ของผู้ใหญ่หมดหมดแล้วเสื้อยืด
โอ้เสื้อยืดตอนนี้จะเหลืออยู่อุ้ยลายปลาจ้ะ
ยู เอส Fishing Company นี่
ลายปลายืดตอนนี้เหลือแต่ยืดดำพี่ลูกละห้าพันห้าร้อย
สวย
นะคะลูกละห้าพันห้าร้อยค่ะเหลือเหลือเป็นรุ่นยืดดำ
ใช่แล้วลูกค้า
ถ้าเบอร์หนึ่งรู้สึกจะลูกเท่าไหร่สามพันเก้าวะไม่แน่ใจประมาณนี้ค่ะพี่ประมาณสามพันเก้า
อันนี้สวย
เบสบอล แล้วก็ เสื้อกล้ามรูปโผนี้ค่ะ
ว้ายน่ารัก
เอ
แล้วผ้ายืดด้วยนะนี่
อ สาวๆได
ผ้ายืดผ้ายืดลูกค้า
้
รุ่นนี้ หกพันห้าร้อย นะรีวิวลดสามเออขออภัยสองเอ้ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเออ
เออสี่สิบห้าโลลดร้อยห้าสิบถ้าวันไหนเปิดลูกใหญ่แปดสิบโลร้อยโลลดสามร้อยลูกค้า
อันนี้ไนกี้ค่ะ
เย
ไนกี้ไนกี้้นะคะ
เดทเด็กมีค่ะพี่มีเดทเด็กตอนนี้มีสี่สิบห้าโลจะเป็นงานเมการหัสตองสามนะคะแล้วก็งานเกาหลีเป็นเดทกึ่งหนานะเดทกึ่งหนาเดทฟุ้งฟิงก็จะเป็นของเกาหลีก็ราคาเท่าไหร่ หกพันเก้าร้อย เป็นลูกแปดสิบโลค่ะ
นี่ค่ะ
เดทเด็กยังไม่ได้รีวิวค่ะพี่เดทเด็กมายัง
มาแล้วมาแล้วลูกค้า
มาปะมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดรีวิวรอนะรอนะขออนุญาตรีวิวเสื้อยืดก่อนนะคะสีสดค่ะพี่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเน้นสีสดเน้นผ้าสด
อาดิดา อาดิดาสอาดิดาส
นะคะ
เน้นผ้าสภาพใหม่เลยลูกค้า
อืม
นี่งานสกรีนนะคะส่วนใหญ่เขาจะได้ความสดความใหม่นะคะเบอร์หนึ่ง นี่ค่ะ ไซส์มันจะออกประมาณนี้นะคะลูกค้าอันนี้เป็นงานอเมริกา
โคลัมบัส เอาจริงปะ
นี่เลย
ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้เนี่ยตัว Catch me if you can นะ แต่ว่า attention please เก้าศูนย์สองกำลังจะหมดแล้ว
มาใกล้จะหมดแล้วนะลูกค้า
นะ เก้าศูนย์สองกำลังจะหมดแล้วร้อยร้อยร้อยสอบสุดท้าย
จะบอกว่าราคาส่งคือโหดมาก
นะคะเว้ยเห็นไหมฉันพูดผิดคำที่ไหนล่ะ
โอ้โห
เมทาลิก้าค่ะ
ได้งานแลไปแล้วลูกค้า ได้งานแลแล้วนะ
อุ้ยเหนื่อยแล้ว ตะคริวจะกินใครจะ F รีวิว F ได้เลย
ฮาเนสนะคะฮาเนสฮาเนส
นะขอดูป้ายคอหน่อย พี่ขอดูป้ายคอก่อนเมทาริกา
เนี่ย เปิดงานเสื้อยืดอุ้ย
Pink Blackpink in your area
ว้าวแบล็คพิงค์ พวกงานเสื้ออเมริกาลูกค้ามันจะไปลุ้นพวกเสื้อวงเสื้อแนววินเทจอะไรอย่างเงี้ยได้นะลูกค้า
ป๊า ด บางทีมันก็มันก็กึ่งกึ่งไซส์ถ้าเป็นบ้านเราเทียบกับงานเอเชียมันก็กึ่งกึ่งไซส์งานญี่ปุ่นแล้วอะพี่ นะคะกึ่งกึ่งไซส์งานญี่ปุ่นแล้วใครจะ F รีวิว F เลยแม่
F ได้เลยลูกค้าอันนี้ หกพันห้าร้อย รีวิวลดสามร้อยนะคะ
เออ
นี่
มา
อันนี้ใส่เป็นงานรัดรูปสำหรับผู้ใหญ่นะ วาย ทู เค รัดรูปได้นะคะ
ครับผม เนาะผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้หญิง
โอ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะอันนี้สวยเลย
ผู้ใหญ่กับผู้หญิงแบบว่า
นี่เดี๋ยวเทียบให้ดู
สาวสาวไซส์ S ไซส์ M เนี่ยใส่ได้เลยสบายรุ่นเนี้ย
อันนี้สวยจัง
ลูกค้า
เหมือนงานเสื้อทัวร์เลยอันนี้
เท่ Summer Slam
ด้านหลังนี่
แคมป์แคม
เอ็น เอส เอ
เออ
นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่สวยๆเลยนี่ภาพกับตัวให้
ดันกี้จังกี้ดันกินโดนัท เอ้ยวงอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเท่อะดูดูเท่อะ
โจนาอันนี้เสื้อทัวร์ Happiness Begin Tour ถ้าเป็นเบอร์เสื้อยืดผู้ใหญ่ก็คือเดี๋ยวรอรอบหน้าเหมาได้เลยลูกค้านะคะรหัสจะเป็นรหัสหนึ่งสามศูนย์เนาะหนึ่งสามศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็รุ่น
รอบหน้า
oversize ค่ะถ้าเห็นรีวิวงานเด็กยังขนาดนี้นะพี่รีวิวงานยืดเด็กยังขนาดนี้นะงานผู้ใหญ่บอกเลยว่าแตกแตนแต่ตอนนี้ที่มีอยู่เสื้อยืดจะเป็นยืดดำค่ะพี่ยืดสีหมด
ใช่แล้วยืดดำ
นะคะ เป็นรุ่นยืดดำ
ขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะยืดดำทำรีวิวให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าค่ะ
ครับผมแล้วก็ยืดดำยืดดำรุ่นรุ่นที่เราไม่ได้เอามาเปิดอ่ะก้อนในสต็อกอ่ะพี่อุ้ยลายการ์ตูนอ่ะสะใจมาก แอบเห็นก้อนแอบเห็นก้อนวันนั้นวันนั้น คว้าลูกไหนได้คว้าก่อนเลย
เขาจะค้าแขนสั้นแขนยาวแต่ส่วนใหญ่จะออกสั้นลูกค้านะคะส่วนใหญ่ออกสั้น
ใช่ใช่ เด็กโตนิดนึง
นี่นี่เลย บางตัวสกรีนติดติดหน่อยนะลูกค้าเอาไป stream ได้เอาไป stream ได้ มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
อืม ลายสกรีนออกดีนะลายสกรีนออกดีเอ่อแล้วก็พวก
มาเวลนี่
แพงๆเลย เนี่ยดิสนีย์ไอ้นี่ เด็ดการ์ตูนดิสนีย์เหมือนกันนี่ Marvel Comics Venom นี่ก็
อันนี้ก็เหมือนตัวการ์ตูนเนาะ
ตัวอะไรนะฟอเร็ก
ตุนปากเป็ด
ตุนปากเตะ
ใช่ที่พวกไอ้สายลับจะพูดไอ้ตุนปัก
เออตัวปากเป็ด
เออไอสายลับไอสายลับ
แกดูแกดูภาคไทยเหรอ
ดูตอนเช้าไงเก้าโมง
แกดูภาคไทยไงแชมเปี้ยนจ้า อันนี้จะเป็นรีวิวเสื้อยืดเด็กนะพี่เสื้อยืดเด็กนะนะคะเสื้อยืดเด็กรหัส สามสามหนึ่งเบอร์อันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งถ้าเบอร์สองก็สภาพลดหลั่นลงไปค่ะพี่นะคะราคาจะถูกลงนะนะคะสนใจเบอร์หนึ่งหรือสนใจเบอร์สองทัก
สามสามหนึ่ง
inbox ไปได้เล
เออลูกค้ารหัสแจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าสามสามหนึ่งนะคะสามสามหนึ่ง
ย ลุงแนนนั่งโคตรแมนเลยอะ
นี่น่ารัก
โอ้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดอะไรต่อมีเด็กเด็กรออยู่มี
เปิดอะไรดีอยากเปิดอะไรดี
cotton ชาย oversize ขายาวค่ะแล้วก็มีโปโลเบอร์สาม
โปโล
โปโลผู้ชายเบอร์สามค่ะอุ้ย เนี่ยสวยนะ
น่ารัก
สวยนะพี่ มันมันมันเท่อะมันเป็นเด็กแบบประมาณเด็กกี่ขวบอะ
เขาลูก
แปดเก้าขวบ แปดเก้าขวบสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบ
ขวบบ้านเขาแล้วขวบบ้านเรา
ขวบบ้านเขาไง
อ่ะโคลัมเบียโคลัมเบีย
เออ ปสองเออปสองปสามได้โคลัมเบีย หรือแบบจะเอาไปเป็นแนวแบบ ว าย ทู เค something ได้
เด็กโตเขาเท่าผู้ใหญ่เรานะ <laughs> เด็กโตเขาเท่าผู้ใหญ่นะ
ชุดว่ายน้ำยังเลยพี่ชุดว่ายน้ำยังไม่ได้เปิดชุดว่ายน้ำป้ายหมีได้มาเป็นรุ่น one piece ลูกหนึ่งแล้วก็แล้วก็รุ่น two piece ค่ะนะมีอยู่สองรุ่นรุ่น one piece กับรุ่น two piece เฮ้ย Mission Impossible
สายลับ
เออ ใช่ นี่
โอ้โห
ดิสนีย์นะคะลายการ์ตูนน่ารัก
โอ้โห โอ้โห อันนี้ไนกี้ค่ะอุ้ยไนกี้ตัวนั้นก็สวย
ไนกี้คู่เลย ไนกี้คู่เลยจะเอาเป็นเป็นขาวหรือเป็นดำดี
สีขาว สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
นะจะออกไซส์เด็กโตนะลูกค้า ออกไซส์เด็กโตนะคะเสื้อยืดรุ่นนี้เน้นเน้นเบอร์หนึ่งเน้นสี เน้นสีเน้นเซนเน้นผ้าสดๆเลย นะ ก็มีแบบ
สี่สิบห้ากิโลเนาะรุ่นนี้แอดพอยอย่าแจ้งราคาอีกรอบ
อุ้ย ซิมสันจ้า
ซิมฉัน
แปลกๆเลยพี่เสื้อยืดเด็ก เสื้อยืดเด็กอ่ะเอ้ยลายสวยได้อยู่ ครับ
นี่เลย
เท่ขนาด
เด็กมันต้องเท่ขนาดนี้ใช่
ผู้หญิงใส่ได้อยู่นะแบบว่าเป็นตัวแบบว่าแขนที่มันตึง
ได้ ใช่แม่นี่ลายดุดัน ดุดันมาก
รุ่นนี้เขามีแขนสั้นแขนยาวแขนกุดนะคะลูกค้าผสมกันไปเลย
นะ วูบ วูบอะไรนะวูบ don't sleep อะไรสักอย่าง
นี่
อะไรอะ don't lose sleep ว่ะ
ชึบ
แปลว่าอะไร
นี่อุ้ย
แชมเปี้ยนจ้าแล้วก็บาสเตียนเออ
แชมเปี้ยนมาโชว์เลยโชว์เลย
นะคะ ลายสกรีนเท่นะ ใครอยากได้แนวเด็กโตนะคะเสื้อยืดสกรีนสวยๆเปิดเป็นรุ่นนี้ได้เลยสามสามหนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยังว่าง
มาด้วยมาดู
รีวิวลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาไปเลยอุ้ย Ralph Lauren จ้าแล้วก็ข้างหลังเฮ้ยอะไรอ่ะ
รวมดาว
คอเลก ไม่ใช่ไหม
คาเรต
เอ
ด้านหลัง
อาโน
อ เออคอเรต
นั่นไง
อุ้ยมันรวมกับรวมการ์ตูน
แล้วก็
มันรวม
เน็ตเวิร์ก สกิดทำไมอ่ะ ใช่ไหม นี่คิมนี่คิมสปอนบ๊อบ นะ
คิมคาเดเชียน
คิมคาเดชไม่
No day off ไม่มีวันหยุด
เออ Ralph Lauren การ์ตูนการ์ตูนจะเป็นโซนนี้เออมันก็เป็นความการ์ตูนอเมริกา
นี่ค่ะ ว้ายสวย
ชอบสไตล์นี้ชอบ
อยู่เนาะ นะ
บอกแล้วว่างานงานฉ่ำเลยเบอร์หนึ่ง
โอ้ยกล้องมันไม่ดูดสีดำเลยอะงานจริงสีมันสดนะลูกค้าไม่ fade นะ
จำ
ใช่ดำแบบดำเลยดำสนิท
Body ทูมัชช็อตอันนี้เสื้อผี
สเวตเตอร์มีไหมมีค่ะเวตเตอร์เวตเตอร์ตอนนี้จะเหลือเป็นรุ่น hood
เลือกก่อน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 
เอ่อ hood เบอร์สาม ฮูดเบอร์สอง
ฮูดเบอร์สอง
สเวตเตอร์คอกลมเบอร์
สเวตเตอร์คอกลมหมดไม่ใช่เหรอ
หมด โอเค
สเวตเตอร์คอกลมหมดนะคะ
หมดหมดเฮ้ยข้างหลังน่ารัก
นี่ Take My Horse
Girl Scout
นี่เสื้อมัดยอมล้วนเราก็มีขาย
ใช่ มัดย้อมก็ยังมีอยู่นะลูกค้า มัดย้อม
แบบ
มัดย้อมถ้าเป็นของ
แบบที่แอนแนนใส่
ถ้าแบบขอถ้าแบบที่น้องแนนใส่จะเป็นรุ่นจัดโปร
ใส่
สองพันห้าร้อย ใช่ไหมแนน
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ถ้าแบบที่น้องแนนใส่ แต่ถ้าเกิดเป็นของป้ายหมีแบบพ่อหมีสีสดๆก็จะอยู่ลูก ห้าพันห้าร้อย
ไทยใด
ไทยใดเอ้ย โคตรสวยเลย
ทำไมเจอแต่งานน่ารักน่ารักจัง
เออคนน่ารักโกเอองานมันก็เลยน่ารักอ่ะ
โคตรสวยเลย แต่ไม่มีอะไรน่ารักได้เท่าแกแล้ว ให้ตายเถอะ
โอ้โหแล้วหัวล้อใส่ไมค์เมื่อกี้
มาเวโหดเลยอ่ะ มาเวโหดเลยลูกค้า เสื้อยืดอันนี้เสื้อยืดเด็ก
Lion King
เออ อะไรอ่ะใช่เหรอ
หา หาคูหน้ามาค่ะท่า
อาคูนามาทาทาร้องร้องไง ร้องไง นะ ลูกค้าการ์ตูนออกปังๆจ้ะอันนี้ โอ้โห
เบิร์ด
Play Hard แล้วก็ Play Hard เช่นเดียวกัน
นี่
<laughs> เท่จัด แขนสั้นแขนยาวรวมกันเลยนะลูกค้าผ้ายืดล้วนเลยเสื้อยืดล้วนเลยนะคะ ไซส์จะเป็นไซส์เด็กโตนะ แจ้งรหัสอีกรอบว่าเป็นงานป้ายหมี ยู เอส อเมริกา
ใช่แล้วลูกค้าจ๋า
B B
สาม
หนึ่งเออสามสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เด็กของแต่ละคนไม่เท่ากัน
เออ B สามสามหนึ่งลูกค้าสามสามหนึ่งเด้อนะคะสามสามหนึ่ง
ไอ อะไรอ่ะ มันเป็นของไอ้นี่ปะ มันมันอันนี้มันรวมการ์ตูนอ่ะ มีทั้งมาริโอ มาริโอ โซนิก อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เออ เหมือนแบบ ลายการ์ตูนน่ารัก ลูกค้า มีอะไรเปิดต่อ
แคทเด็ดดี
มีอะไรเปิดต่อ
นี่ ลูกค้าอยากดูงานอะไรมีงานเดรส มีงานกางเกงคอตตอนนะคะ
อ่า
เด็กเด็กกางเกงคอตตอนเสื้อโปโล อันนู้นอะไรนะเฟิร์สชุดสูทเนาะชุดสูทหนึ่งสามห้า
เดทเด็กชุดสูท โปโลชาย คอตตอนชาย oversize อยากดูตัวไหนพิมพ์กันเข้ามาหน่อย
อยากดูตัวไหน
ลูกค้า
อ่าฮะนี่
อยากดูตัวไหนพิมพ์เข้ามาหน่อย หรือคิดว่างวดนี้จะออกเลขอะไรบ้าง เป็น เอ็น พี ซี เหรอ
อยากให้กล้องแพนไปด้านหลังมากเลย
<laughs>
ก็ทำหน้าแบบว่า
ตอนนี้มีพี่พี่น้องปิงปิงขอดู เดทเด็กค่ะนะคะขอดูเดทเด็กแม่ลาว
เด็ดเด็กหรอ เดี๋ยวหนูเปิดเด็ดเด็กให้หนึ่งลูกลูกค้านะคะ
อุ้ยฮอก
เดี๋ยวหนูเปิดเด็ดเด็กให้หนึ่งลูกลูกค้าจ๋านะคะเดี๋ยว
แล้วก็
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ตรงนี้แป๊บนึง เด็ดเด็ก
ไซส์พิงกี้
ใส่น้องเค้ก
ไซส์เคไซส์บี
ขาสั้นเด็กมีไหมขาสั้นเด็กเอ้ยโตเกียว
โอ้ยผีปอบโตเกียวนี่หว่า
ผีปอบโตเกียวการ์ตูนการ์ตูนโตเกียวกู เออ
ทำไมมันอยู่ข้างล่างเต็มเลยวะ
เออ
ผีปอบโต
ข้างล่างมาออกลายการ์ตูนน่ารัก
อ่ะโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
การ์ตูนอนิเมะการ์ตูน movie
นี
ปิกาจูโปเกมอนนะคะ
่
โปเกมอนโปเกมอนนะ
โปเกมอน ข้างงูเออโปเกมอนโปเกมอนเนี่ย
เฟิร์สเฟิร์สเดี๋ยวเด็ก
ลูกค้า มันจะเป็นไซส์ประมาณ
สามสามสามครับ
ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบไซส์เด็กโตนะคะไซส์เด็กโตทั้งนั้นเลยหรือใครจะเอาไปเป็นแนวแบบ
รอต่อเลย
ผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อย วาย ทู เค ใดๆก็ได้แล้วแต่
โอเคคร
แล้วแต่ชัอบชอบงานนี้ก็สามสามหนึ่งค่ะพี่แนะนำสวยสีสดเลยสีสดเลยไปเอาได้มีเบอร์สองก็มีนะเบอร์สองก็ราคาย่อมลงมาแต่ว่าเท่าไหร่นะ
บ
ราคาเท่าไหร่คะแอดซอย
เป็นราคาย่อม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 นะ
นะคะรุ่นนี้รุ่นนี้งานยืดเด็กสามสามหนึ่งหกพันห้าร้อยค่ะพี่
เปิดโปโลครับ
นะคะถ้าเป็นรุ่นเบอร์สองจะอยู่ที่สี่พันเก้าร้อย
แฮร์รี่พอตเตอร์โห
ขาสั้นเบอร์หนึ่งเบอร์สองมีรีวิวไหมคะวันนี้น่าจะยังไม่ได้รีวิวเลยค่ะพี่ยังยังหาอยู่โอ้
แฮร์รี่พอตเตอร์
my god
แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี
หอยเป็นสีหางหนอน่
ถ้าใช้นี่เป็นหางหนอนหรือรสชาติเรียกดอบบี้ดอบบี้ ไม่เป็นหางหนอนเป็นดอบบี้
เอามาจะเปิดเดทเด็กหรือโปโลดี
เอาเดทเด็กก่อนเลยแล้วตามด้วยโปโลนะคะที่คุณพี่ขอมาทั้งคู่เลยลูกค้าขอดูทั้งคู่เลยเอาเดทเด็กก่อนเอาเดทเด็กก่อน
มา เดทเด็กมาลูกค้า
เดทเด็กของมาแค่กี่ลูก